ฮัลโหลสวัสดีครับผมนะก็วันนี้เราจะมารอบ2กัน เปิดกล่องนั่นเองนะครับ ก็หลังจากที่รอบที่แล้วนี่เปิดไป 20 กว่ากล่องนะฮะ ก็ไม่ได้ Hextech Annie เลยนะฮะ รอบนี้ครับผมจะมาเปิดอีกกี่กล่องดี ไปดูกัน มีอยู่ 31 กล่อง แต่ว่ามีกุญแจ 27 อัน ดังนั้น ไงดีวะ <laughs> ควรจะเปิดแค่นี้ก่อนเท่าที่มีนะครับ โอเคนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ มีร้านค้าด้วย อ๋อ เหมือนรอบที่แล้วเลยนะครับ 1,500 กว่า RP นะฮะ ดูว่ารอบนี้ผมจะได้อะไรบ้างนะฮะ มา เรามาเปิดกันดีกว่า <laughs> เอาละครับ มาครับ มาทำไมวะ ผมจะปวดใจกับรอบที่แล้วไม่หายเลย ไม่รู้ว่ารอบนี้จะมีอะไรที่มันดูดีมีชาติสกุลบ้างนะครับ แชมเปี้ยนก็มีแล้ว เอ้ย วอร์ด ก็ปกติอะมันไม่ได้แรอะอยากได้แรอะมีไหม มีไหม ไอ้สวยดี แต่เราไม่สนใจครับ ผมอยากได้ที่มันดูดีกว่านี้อ่ะ ฮัสดินครับ อีก 26 กล่องครับ ดูกันนะครับ เอ้ย 22 กล่อง คิมสันคาริ กุญแจจะหมดแล้ว รอบนี้จะได้อะไรไหม ทำไมรอบนี้ไม่มีอะไรแบบที่มันดูแบบ จะลงใจบ้างเลยวะ มี skin ธรรมดาอย่างเดียวเลย นะครับ แชมเปี้ยนก็อะไรก็ไม่รู้ มีหมดแล้วอะ skin เอ้ย Hextech Annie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  โอ้ยดีแต่เรามีแล้ว บอกทำไมวะ ไปต่อ คันหางตาเลยครับ <laughs> ไม่มีอะไรดีให้ผมเลยเหรอ ชีวิตจะลำเค็ญขนาดนั้นเลยเหรอ gemstone ก็ไม่ออก เนี่ย อะไรวะ ขึ้นเลย เฮ้ย ช้ำ ซ้ำอีก หอกจริงๆ ทั้งซ้ำทั้งช้ำนะครับ แล้วเมื่อไหร่จะได้ gemstone เนี่ยแบบ คือโอกาสมันน้อยมากนะครับ แล้วน้อยมันจะน้อยขนาดนี้เลยเหรอ คือน้อยจนไม่ให้ผมจะเปิดได้เลยเหรอ โอ้ขอไอคอนก็ได้ปะวะ ขอไอคอนก็ได้ มีหมดแล้วอ่ะ ให้ตายเหอะ ผมยาวไว้เนี่ย ต้องตัดผมซะบ้างละ ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่เลย SCT T1 Jack คันหัวเลยครับ <laughs> สีดอก สามดอก เลยวะเนี่ย What the fuck What the fuck ไม่มีอะไรเลย มาครับมันจะผสมอีก <coughs> สุ่มใหม่สิวะ มีแล้ว มีแล้ว สุ่มมาอย่างงี้แหละ <laughs> ไม่ได้อะไรเลยเหรอ หมุนเดียวไหมลูกไหนพ่อเอ้ยพ่อไหนลูก ลูกไหนพ่อ อะไรวะ มันก็ดีนะคือแบบได้สกินมา นะฮะ แต่พอดีอยากได้ อะไรที่มากกว่านี้ ความโลภมันบังตาไงครับ ย่อยแมง ย่อยแมง ย่อยแมงนี่แหละ เฮ้ย สวยดี นั่นไง อย่าได้เช็คอันนี้ หมดแล้วเหรอ สวัสดีครับ